เจ้าของเพิ่นว่ามันบ่งาม เพิ่นใส่กบบัดนี้ กบตัวนี้บ่ได้เลี้ยงยากพี่น้องนี่ เสียบไฟฟ้าก็ใช้งานได้เลย นี่ก็จะเอามาไสหน้ามันซะก่อนนี่ ให้มันงามๆ ให้มันเรียบๆ ไสหน้าไม้เด้อจ้าพี่น้อง กบไสหน้าไม้ จวด จวด จวดไปเลย สุดยอด เรียบปานใดบาดนี้ เอาเรียบลงไป อยากได้ไม้หน้าเรียบพู้นน่ะ จัดการให้อย่างเรียบร้อยเลย สวยงามเลยทีเดียว เฮ็ดหยังอีกเพิ่น ตัดให้มันตรง ให้มันบ่ตรง ตัดแต่งหน้าไม้ ปัดเรียบพร้อม แต่งหน้าไปพร้อมเลยพี่น้อง สุดยอด เรียบร้อยบริบูรณ์ ปาด 3 วินาทีนี่แล้วเลยเด้พี่น้อง นี่ไม้แป้นหนึ่ง นี่คือตัดแต่งหน้ามันนะคะพี่น้อง เอาเรียบปานใดบาดนี้ บ่วัดเลยล่ะ บ่วัดเลยเนาะ เซียนปานใดเจ้าว่า ใช้ระบบล็อกเอา บ่มีการวัดเลย ใช้ตั้งค่าเครื่อง แล้วก็เลื่อยไปเลยพี่น้อง ดันหน้าเลื่อยไปเลย ใช้พลังงานอย่างหลายเลยนี่ ใช้พลังงานในการดันเลื่อย ให้อยู่ในหน้าไม้ หยิบซะก่อน แล้วก็จั่งมาเลื่อยทีหลัง สุดยอด ใช้ระบบวัด วัด แป๊บเดียว ขอบคุณนะคะ